กิจวัตรดำเนินตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด เพื่อขัดเกลากิเลสอย่างเข้มงวด พระอาจารย์ท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ ศัตรูตัวฉกาจของเหล่าภิกษุ คืออารมณ์ของตัวพวกเจ้าเอง
อันนมยังอภินหปัจเจเวคณาปาทังพนามะเส ชา ราธรรมโมหิชารังอานาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้
การมีสติรู้ตัวตลอดเวลา คือหลักปฏิบัติที่พระอินทธมโม ฝึกฝนตลอด7 ปีของการครองสมณเพศ
จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้
เสียงสวดมนต์บรรยายถึงสัจจะแห่งทุกชีวิตที่ล้วนอุบัติขึ้น ท่ามกลางห้วงแห่งทุกข์ แล้วจบลงอย่างโศกเศร้า จากมหันตภัยของความแก่ เจ็บ และตาย
กัลยาณังวาปาปะกังวา ทัสสะทายาโทภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องรับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเมหิยาปิณหังปัจเจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด
บางคนอาจมองภิกษุเป็นพวกเห็นแก่ตัว ด้วยใช้เวลาเกือบทั้งหมด หมกมุ่นอยู่กับจิตใจของตัวเอง บ้างตั้งคำถาม ทำไม พระต้องบิณฑบาต พระเป็นขอทาน หรือนี่คือสิ่งจำเป็นสำหรับการปฏิบัติตามหลักพุทธศาสนา
สงฆ์ก็เป็นผู้ที่ต้องศึกษา ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร สอนอะไรแล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนทดสอบด้วยตัวเอง ว่าสิ่งที่ท่านสอนนั้นจริงหรือเปล่า เอาความรู้สึกแบบนี้แล้วก็วิธีการแก้ไขเนี่ย ที่เกิดขึ้นจริงกับตัวเองมา เผยแผ่สั่งสอนญาติโยม
ภิกษุไม่สามารถรับเงินและปรุงอาหารเองได้ วินัยข้อนี้บัญญัติให้ภิกษุต้องอาศัยฆราวาส โดยไม่สามารถแยกตัวเองออกไปอยู่ตามลำพัง วันนี้ชาวบ้านส่วนใหญ่ ยังเซ่นไหว้ผี และเจ้าที่เจ้าทาง แต่เมื่อเข้าวัด พวกเขาทิ้งทุกความเชื่อไว้เบื้องหลัง พระอินทธโมเปรียบให้ฟังว่า ญาติโยมให้อาหารทางกาย ขณะที่ภิกษุสงฆ์มอบอาหารทางใจ
ก็ให้ว่า
ข้าวนี่มันช้าหน่อย
8 นาฬิกา หลังกลับมาจากบิณฑบาต
แก้ข่าวนะครับ
พระอินทธโม
ส่งให้ทราบว่าหลวงพ่อพนมท่าน
จะต้องอุปถาก
ไม่สบายอาพาธ
หรือดูแลรับใช้ครูอาจารย์
ก็จะจัดพระอุปถากไปครับเป็นเวรกันครับ ไปดูแลครูอาจารย์
กิจกรรมนี้
โรงพยาบาล
พระใหม่ส่วนหนึ่ง
โรงพยาบาล
อารู้สึกตะขิดตะขวงใจ
สำหรับอาตมา มันไม่มีความเตขีตะขวงใจนะ รู้สึกว่าเรา พร้อมอยู่แล้วที่เราจะต้องทำอะไรแบบนี้ แต่เราต้องทำแล้วก็สังเกตว่า ความหมายที่แท้จริงของการประพฤติปฏิบัติหรือทำข้อวัดแบบปฏิบัติแบบเนี้ย มันเขาต้องการสอนอะไรเรามันมีประโยชน์อะไรกับการปฏิบัติของเรา
ภิกษุถูกฝึกให้รักสันโดษ ห้ามฟังเพลง ห้ามดูโทรทัศน์ มีสมบัติน้อยชิ้น บำเพ็ญพรหมจรรย์ และฉันภัตตาหารเพียงวันละมื้อ ความไม่คุ้นชินต่อความเข้มงวด ภิกษุหลายรูปทนไม่ไหวจนต้องลาสิกขา การฉันเป็นการยั้งอัตภาพให้เป็นไปวันต่อวันเท่านั้น ไม่ได้ฉันเพื่อสะสม หรือฉันเพราะความอร็ดอร่อย ยิ่งไปกว่านั้น ภิกษุต้องฉันอาหารทุกประเภทโดยไม่มีสิทธิ์เลือก ทุกอย่างถูกเทคลุกเคล้ารวมกันในบาตร การฉันอาหารลักษณะนี้เป็นหลักปฏิบัติข้อหนึ่งของธุดงควัตร
ตุสัมภเทวตา
พระอินทธโมเล่าให้ฟังว่า
สา ธานุภาเวนะสทาโสที
ทุกกิจกรรมในวัด เป็นไปเพื่อลดความอยาก
ราโยสุขีทีคายุโกภวะ
เราต้องทำลายความรู้สึกยินดี
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน
ฉันอะไรก็ได้ เป็นอยู่อย่างง่าย มีมากก็ได้
จตารโอธรรมาวทันติ
มีน้อยก็ได้ อร่อยก็ได้
อายุวันโนสุขัง
ไม่อร่อยก็ได้
พลัง
แล้วการฉันคลุกเคล้ารวมกันทำให้รู้สึกว่า แต่ก่อนเป็นขนมน่ากิน ปรุงแต่งอย่างประณีต แต่เมื่อมาคลุกเคล้ารวมกันแล้วทิ้งสภาพเดิม ไม่เหลือความน่ากินน่าอร่อย บาตรเป็นบริขารสำคัญของบรรพชิต โดยเฉพาะพระป่าสายกรรมฐาน บาตรเปรียบดั่งโรงครัวและกระเป๋าเดินทาง นอกจากใช้บิณฑบาตแล้ว คราวจาริกธุดงค์ พระกรรมฐานก็จะใช้บาตรต่างกระเป๋า ทุกสิ่งเกี่ยวกับบาตรเป็นพระวินัยหมด บาตรคือหัวใจสำคัญคราวออกธุดงค์ เราจะใช้สติปัญญาอย่างไร ในการจัดการชีวิตของเราด้วยบาตรใบเดียว บาตรเหล็กเกิดสนิม ถ้าเก็บไม่ดีมีกลิ่นอับ ปรับเป็นอาบัติสะสมอาหารแค่มีกลิ่น มีเรื่องการเผาบาตรบ่มบาตร เพื่อป้องกันสนิมเพื่อป้องกันกลิ่นอับ